I'm a good student.
I'm a good student.
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อดัม Bradshaw กับ Movie Hits with Adam ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทาง True for You ช่อง 24 นะครับ วันนี้พบกับบทสรุปของสงครามการแย่งชิงความเป็นหนึ่งครั้งยิ่งใหญ่ในเรื่อง Red Cliff 2 สามก๊กโจโฉแตกทัพเรือ 2 นั่นเองครับ
就会由东南往西北吹。
พร้อมรบกันแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราออกเดินทางไปเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะออกไปนะครับ เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับยานพาหนะเล็กน้อยนะครับคำว่า ship ship แปลว่าเรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือใหญ่นะครับ หรือถ้าเป็นเรือเล็กหรือเรือขนาดไหนก็ได้ก็คือ boat boat เช่น เร็วๆนะครับ เร่งหน่อย รีบขึ้นเรือนะครับ ก็คือ hurry up hurry up get on the ship hurry up get on the ship หรือ hurry up get on the boat ก็ได้นะครับ ซึ่งคำว่า boat ต่างกับคำว่า both เพราะว่า th ที่แปลว่าทั้งคู่ครับ both ต้องแลบลิ้นออกมาอย่างนี้ครับ ไม่ต้องอายครับ both โอ้โหชัดเวอร์ครับ both ลากออกไปเล็กน้อยครับ both เช่นจะถามว่า which boat do you like คุณชอบเรือลำไหนครับ จะตอบว่าทั้งสองลำก็คือ I like both boats พูดเร็วๆนะครับ 3 ทีครับ I like both boats I like both boats I like both boats โอ้โหลิ้นพันไปหมดเลยเอาละครับอดัมว่าถึงเวลาไปชมภาพยนตร์กับ Movie Hits หนังฮิตติด Box Office ทาง True for You ช่อง 24 นะครับ This is gonna be awesome.